เอ่อพวกเราขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ โอเค โอเคครับสามสี่ Play the A track สวัสดีครับ พวกเรา ASIDE
สวัสดีครับ มิลลีครับ
สวัสดีครับ ผมวินนี่นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อลูกาครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจนะครับ
เป็นไงความรู้สึกแรกเลยตื่นเต้นไหมคะวันนี้
เอ่อต้องบอกว่าเพื่องานวันนี้ครับ พวกเราใช้เวลาเตรียมตัวกัน สามสี่ เดือนเลยครับ เพื่อวันนี้วันเดียวเลยครับ ต้องบอกว่าตั้งหน้าตั้งตารอสำหรับวันนี้มากครับ แล้วก็ถามว่าตื่นเต้นไหม น้องๆตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมาก
ครับ
ตื่นเต้น
ก็
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ
อ่ะแต่ละคนเลยค่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยอ่ะฝั่งนี้ก่อนก็ได้
呃，今天其实我们大家都准备了很多，
ความจริงวันนี้นะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยเตรียมตัวเป็นเป็นมาเวลานาน
然后给大家准备了非常精彩的节目，然后还有很好的我们。
แล้วก็เตรียมตัวนะคะ การแสดงที่ยอดเยี่ยมให้กับทุกคนด้วย
但是遇到这种事情，我们大家都齐心协力在，呃，努力的去完成这件事情。
แต่ว่าวันนี้นะคะพบปัญหามากมายต่างๆเนี่ยแต่พวกเราเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย
然后谢谢大家还能在这里等着我们，然后辛苦大家。
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนที่ยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็รอคอยให้พวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
なんかまずは今日デビューができてとても嬉しいという気持ちが一番に大きいんですけど
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เดบิวต์เปิดตัววันนี้ค่ะ
まずは今日デビューできたこと、そしてこれ、これまで今まで関わってきてくださったたくさんの関係者の方々にまずは感謝をしたいです。
รู้สึกขอบคุณพี่ๆทีมงานพี่ๆสตาฟนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นค่ะ
そしてファンの方々、もう今日たくさん来てくれたんですけど、そちょっと今雨であるかわからないんですけど、今待っているという形です。
ตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่ามีแฟนๆที่รออยู่ข้างนอกนะคะ ที่ตากฝนก็รู้สึกขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
うん、本当に申し訳ない気持ちで今はいっぱいですね。ことなか。
ก็คือรู้สึกผิดมากๆนะคะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยค่ะ
มิลลีลูก
ก็อย่างที่สองคนได้บอกนะครับว่าเราเตรียมตัวโชว์ทุกอย่าง เอ็ม วี ถ่าย เอ็ม วี ฝึกซ้อมทุกอย่างมา ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้แล้ว ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์นี้เนาะ
ใช่
ก็วันนี้ก็อยากขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนเหมือนกันที่มารอตั้งแต่บ่ายจนถึงตอนนี้สองทุ่มกว่าๆแล้วครับ แล้วก็ แฟนๆที่ยืนรอด้านนอกด้วย ทั้งที่ตากฝนนู่นนี่นั่น ก็อยากให้ทุกคนอ่ะ อย่าตากฝนนะครับ เพราะว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ
ไม่ใช่
ถ้าเกิดพรุ่งนี้มีงานอะไรเงี้ยมันจะมันจะลำบาก อยากให้ทุกคนอ่ากลับบ้านแล้วก็ดูเราใน live stream ได้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทำเพื่อเราครับ ขอบคุณครับ
คงครับ
ขอบคุณครับ
มาใน part ของซิงเกิลแรกของอัลบั้มเอ้ยของซิงเกิลครั้งนี้บ้าง ชื่อเพลงอะไร
อ่าเพลง
うんうん
ครับเพลงเดบิวต์ซิงเกิลของเราชื่อว่า Fish Sauce ครับหรือว่าแปลเป็นไทยคือน้ำปลานั่นเองครับ
น้ำปลา
เฮ้ยทำไมต้องเป็นน้ำปลาเออ
ไม่ต้องใช้น้ำปลา
อ๋อ
うん
ตอนจริงๆ ตอนแรกครับ เรา
うん
คิดกันหลายชื่อมาก ตั้งแต่เริ่มคอนเซปต์ step แรกก็คือ เรามานั่งคุยกับโปรดิวเซอร์ แล้วก็โปรดิวเซอร์เขาก็ถามว่ามีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆ ตอนแรกเรามีหลายชื่อเลยเนาะ
มีอะไรบ้าง
มี ตุกตุก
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 มีส้มตำมีหลายชื่อเลยแต่ว่าเราคิดว่า
ใช่ครับ
nature ที่คนเข้าถึงได้ง่ายที่สุดคือการกิน วัฒนธรรมการกิน
อือฮึ
ครับผม
ครับผม เราก็เริ่มมาดูว่าในเอเชียเนี่ย การปรุงอาหารนู่นนี่นั่นซอสอะไรเงี้ยเอ่อเขาจะใส่อะไรกันบ้าง อย่างญี่ปุ่นเขาก็ใส่โชยุถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างเกาหลีก็มีคันจัง คันจังคือ
うん
ซอสถั่วเหลืองเนาะ
อืมครับผม
อ่าอย่างประเทศไทยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาที่จะต้องใส่ไปในทุกๆเมนูครับผม เราก็จะเป็นเราก็เปรียบเพลงนี้เสมือนว่า
ใช่ครับ
พวกเราก็คือน้ำปลาที่ขาดไม่ได้ในเมนูไหนสักเมนูในไทย
อ่า
แล้วจริงๆเพื่อนต่างชาติทั้งสองคนรู้ไหมคะว่าน้ำปลาของประเทศไทยมันเป็นอะไรยังไงหรือว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อ่าอ่า
จริงๆพวกเราอะครับตั้งแต่เขามาถึงอะครับ
うん
เราให้กินน้ำปลาเลย
เรา เราพาเขาไปเปิดโลกเลยครับ
ด้วยตำหลวงพระบาง
ตามลงมาบ้าง
ยิบนี่นี่เลยครับ
うん
ลูกะมาวันแรกคือจัดร้านส้มตำให้เลย
얘기해봐 어땠는지
し僕は正直タイに来るまでフィッシュソース、あ、ナンプラーという存在を知りませんでした。
พูดตรงๆนะคะก็คือก่อนมาไทยอะค่ะลูกะก็คือไม่รู้จักน้ำปลามาก่อนเลยค่ะ
うんうんうん。あー、そしてタイに来て知って、初めて食べた時は正直苦手だったんですけど、あ、今までどんどん少しずつ毎日食べていって、そしたら美味しく感じるようになって、今ではたくさん食べています。
ก็คือตอนแรกพอได้ลองกินนะคะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่พอลองกินไปเรื่อยๆอะค่ะก็เริ่มรู้สึกดีกับมันมากขึ้นค่ะ
อืม
แสดงว่าเราเริ่มติดเค็มละ
นะ
ใช่ไหมลูก
はい。
อืม
อ่ะอ่ะฝั่งนี้นะคะได้ได้ได้ชิมไหม
呃，我之前是不知道这个 fish sauce 的，
แต่ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าน้ำปลานี่คืออะไร
แต่ว่ามินลี่
แต่ว่า
มิมินบอกว่ากินกินกินอันนี้ไหมครับกินไหมครับพอไม่กินไม่กินเออ taste นะ taste นะครับอ่ะ taste โอ้อร่อยมาก
อื มเอ้ย
ชอบมากมากนะ
ใช่ไหมล่ะ
เกมเออ
ครับใช่ครับ
กินอะไรไปตอนนั้น
เออ
กินอะไร
กินอะไร
กินอะไรตอนนั้นอะ
มะมะเอ๊ะมะม่วง
มะม่วงอะไร
มะม่วงมะม่วงกับ fish sauce น้ำลาวันกินนะครับ
มะม่วงน้ำปลาหวานครับตอนนั้นอยากเยียดให้เพื่อนกิน
ใช่ครับ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
แต่ถ้าปลาหวานมันหวานนะคะ
ชอบมากครับ
เออน้ำปลาหวานจะไม่ได้
จำผิดรสหรือเปล่า
ใช่ชอบมากครับ
ชอบมาก
ชอบมากชอบมาก
ชอบมากครับ หวานเค็ม
แสดงว่าก็กลายเป็นเมนูโปรดไปเลยถูกไหมคะ
เอ่อหมูกระทะนะครับ
โอ้
อ้าว
หมูกระทะอร่อย
โอเค
หมูกระทะอร่อย
มากครับ
บุกระทะ
มาก
หมูกระทะ
อ่ะยังไงก็เป็นน้ำปลาด้วยอ่ะหมูกระทะกับน้ำปลา
อ่าเป็นน้ำปลา
ใช่ครับ
อย่างซิงเกิลแรกออกมาแต่ละคนแบบเขาเรียกนะบ่งบอกความเป็นตัวเองยังไงบ้างแต่ละคนทำหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไรบอกได้เลยลูก
อืม
อ๋อครับก็นั้นเริ่มจากผมก่อนแล้วกันครับก็คือในวงครับผมมีตำแหน่งเป็นอ่าเป็นพี่ใหญ่สุดครับ
ได้ อ่า
แล้วก็อ่าเป็นนักร้องครับ vocal ครับผม
โอ้
อืม
อ่ะแล้วเพลงแรกมันสะท้อนความเป็นตัวเรายังไงบ้าง
เพลงแรกสะท้อนความเป็นตัวเรายังไงบ้างก็
อืม
อย่างที่มินบอกเมื่อกี้ครับก็คือด้วยความที่ผมกับมินเป็นคนไทยเนาะ
อืม
แล้วก็เพลงชื่อ Fish Sauce แล้วในเพลงอะครับจะมีท่อนหนึ่งที่เอ่อที่ร้องว่า everything is good with the fish sauce ไม่ว่าเราจะกินอะไรก็ตามถ้าใส่น้ำปลาไปคือ
The fish sauce
อ่า
อร่อยมากอ่า
ใช่ครับ
ก็เลยเหมือนกับตัวเราก็คือว่าไม่ว่าพวกเราจะทำอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าแบบโชว์ออกมาได้เต็มความสามารถอะไรเงี้ยครับ
อ่าชิมได้เลย
ใช่ครับ
ใช่
ชิมได้เลยครับ
อ่ะต่อไปลูก
เค็มๆ
อ่ะต่อไปค่ะ
ถามว่าอะไรนะ
แต่ละคน
เพลงเพลงแรกเพลงซิงเกิลแรก
เพลงแรกมีหน้าที่อะไรก่อนแล้วก็เพลงนี้มันสะท้อนเหมือนแบบ
อ๋อ
ความ
อ่
ความเป็นตัวเรายัง
เป็นเรา
า
ไงบ้าง
อ่าผมมิลลีนะผมมิลลีนะครับก็มีตำแหน่งเป็นอ่า main dance แล้วก็เป็นแรปเปอร์ครับผมก็เพลงนี้ก็ได้บอกตัวตนของผมผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่น
อ่า
เรื่องสไตล์การแต่งตัวแล้วก็เรื่องเต้นเรื่อง
อืม
performance คือเพลงนี้เออ
อืม
หนักหน่วงเนาะ
หนักหน่วงครับหนักหนักหน่วงก็คือมัน
อ่าหนักหน่วง
อือหือ
วันถ่าย เอ็ม วี นี่คือทุกคนเป็นลมกันเป็นแถวเลย
อืม
ด้วย
เป็นลมเพราะว่าอะไร
ร้อน
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือก็คือเท่อะไรอย่างงี้ครับผม
อ่าสปอตสปอต
อ่า ใช่เท่มากครับ
อื
ต่อเลยลูก
เอ่อผมยูเจคือ dance กับมังเน่นะครับมังเน่น้องเล็ก
น้องเล็ก
นี่น้องเล็ก
น้องเล็กของเรา
ใช่ครับ呃，这首歌对我来说感觉比较个人特色的是我的泰语。
ก็คือเพลงนี้ค่ะก็แสดงตัวตนของยูเจเองก็คือเป็นภาษาไทย
ใช่我呃
อะไรนะ
ใช่
อ่าใช่ใช่
我的泰语呃去跟哥哥们学了学了很久，然后里面的发音，然后我觉得是我自己个人的特色。
ก็คือภาษาไทยนะคะยูเจเองเนี่ยก็ไปเรียนกับพี่ๆเอ่อหลายๆคนนะคะแล้วก็เอ่อการออกเสียงสำเนียงภาษาไทยเนี่ยก็ทำให้เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของยูเจด้วย
ใช่ค่ะถ้ามีอะไรพูดพี่ขอโทษทีนะครับ
โอ้ย
แล้วน้องยูก็พูดภาษาไทยแบบเก่งมาก
ขอบคุณนะ
จริงเก่งกว่าผมอีกครับ
เก่งกว่าพวกเรา
เก่งกว่าพวกเราอีก
ที่เป็นคนไทย
ใช่
อ่าผมลูก้าเป็น vocal และแรปครับ
อืมใช่ครับ
vocal rap นะครับ
vocal rap
ครับอ่า日本でその芸能の高校に通ったんですけど、そこでその授業そこの学校の授業でラップと歌を特に一生懸命頑張っていました。
เมื่อก่อนนะคะตอนที่เขาไปโรงเรียนก็คือไปโรงเรียนเกี่ยวกับสอนพวกการแรปหรือว่าการร้องเพลงการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มแรปมาตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนจนถึงตอนนี้ค่ะ
อยากอยากจะโชว์ท่อนแรปสักท่อนไหมคะ
Let's go.
Let's go.
โอเคเอาเอาดนตรีไหมครับ
ไม่เอาดีกว่า
อ๋อเดี๋ยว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 โดนไม่พี่พี่
ไม่เอาดีกว่า
อ่าโอเคโอเคอ่าลองดูครับ
โอเค
โอเคครับ
Let's go.
Let's go.
濃いアイラインを引いてスプレーでガチガチセット。まず吐くまず羽織るレザーのセット。
ขอบคุณครับอ่ะ
จริงๆเพลงนี้พวกเราก็ไม่เคยฟังนะครับเพิ่งฟังเมื่อกี้เลยจริงๆสุดยอด
แต่ดูทุกคนดูสนิทสนมกันเลยอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วทุกคนมารวมตัวกันได้ยังไง
อืม
เอ่อจริงๆต้องบอกว่าผมกับมินนะครับ รู้จักกันตั้งแต่ที่เกาหลีแล้วครับอ่าพวกเราเจอกันในรายการที่เกาหลีชื่อว่าเอ่อ Boys Planet ครับผม
เป็น
ใช่ครับ
เป็น Survivor สำหรับไอดอลครับ
เป็นรายรายการ Survival
ใช่ครับ แล้วก็
เหมือนใช่
อ่าอ่า
อ่ามีพูดอ่าพูดพูด
อ่าแล้วก็เหมือน ยู เจ ก็ audition casting เข้ามาครับ เพราะว่า ยู เจ มาจากช่วง
ใช่ครับ
และมาจากรายการช่วง แล้วก็ลูกะก็ casting เข้ามาเหมือนกันครับผมก็จริงๆใช้เวลากันอยู่แค่แบบ สี่ เดือนจริง ๆ กับลูกะ แต่รู้สึกว่าเหมือนมันสนิทกันมาแบบอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นปีแล้วอะครับ
ใช่ครับ
แล้วความต่างชาติต่างภาษามันเป็นอุปสรรคในการทำงานด้วยกันของเราไหมคะ
ไม่เลยครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ครับไม่เลยครับ
สำหรับพวกเรา เพราะว่า
เพราะว่าจริงๆเอ่อต้องบอกว่าเอ่อสิ่งที่เราสี่คนเหมือนกันคือพวกเราเคยมีประสบการณ์เอ่อได้ไปอยู่อ่าที่เกาหลีมาครับ หรือว่ามีโอกาสได้ก็เลยส่วนใหญ่ภาษากลางของเราจะพูดเป็นภาษาเกาหลี
เกาหลี
แต่ว่าหลังๆ อยากให้สองคนเนี้ยพูดไทยดีขึ้นเราก็จะพูดเป็นไทยก่อนแล้วก็ทำหน้างงแบบเอ๊ะอ๋ออ๋ออย่างเงี้ยเราก็จะค่อยพูดเป็นภาษาเกาหลีให้เขาแปลอะไรเงี้ยครับใช่
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ๋อ
อ๋อ
สอนกันเอง
ใช่ครับ
ซะส่วนใหญ่
มี
ใช่ไหมคะ
มีสอนเองด้วยแล้วก็มีแบบ
ใช่ครับ
take class นิดหน่อยด้วยครับ
ใช่ครับโอ้ยไม่นิดหน่อย
ภาษาไทยคำแรก
ไม่นิดหน่อย
ที่สอนเพื่อนๆคืออะไรอ่ะ
ภาษาไทยคำแรกเหรอ
สอนเพื่อนๆจำได้
อ๋อ
โซ
อ่าซบ
ไม่ไม่ใช่ศพครับโซโซ
โซครับ
อ่าโซ
โซะนะครับ ก็
เออ
เวลาเวลากินอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเราเราก็จะพูดกันเองว่าโซะโซะโซะเขาโซะอะไรมันอร่อยไม่ใช่หรอ มันต้องพูดว่าอร่อยไม่ใช่หรอแต่ว่าแต่เราก็พูดว่ามันเป็นคำสมัยใหม่อะไรอย่างงี้ไว้พูดกัน หลังจากนั้นเขาก็พูดโซะโซะโซะอะไรดีก็ว่าโซะโซะโซะกันหมดเลยครับ
แต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าคำว่าโซผมก็ไม่รู้จักนะครับ คือผมเรียนไปพร้อมกับลูกะเลยครับ คือมินอ่ะพูดก่อนแล้วผมก็แบบสรุปแปลว่าอะไรนะมินอะไรเงี้ย
ผมก็ไปได้ยินมาจากคนอื่นแบบ
อ๋อโอเคครับผม
แล้วยูเจยูเจเราสอนอะไรยูเจ
嗯，我的第一个是มินลี่教我的
ก็คือคำแรกนะคะภาษาไทยที่สอนก็คือเป็นพี่มิลลีสอนมา
กินข้าวยัง
อ๋อ
กินข้าวยังไหมครับ
อืม
กิน
กินข้าวยังครับผม
กินข้าวไหมครับ กินไหมครับยังยังไหมครับยังครับ
ยังครับยังไม่ได้กิน
ยังครับ
ใช่ครับยัง
ฝากถึงความน่าดูของ เอ็ม วี นี้หน่อยค่ะ แล้วก็ความตั้งใจของน้องๆทั้งสี่คนเลย
แฟนๆติดตามเราเป็นกำลังใจที่
ครับก็เอ่อยังไงก็ขอฝากเอ่อผลงานเพลงซิงเกิล Fish Sauce ของพวกเราด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ เอ็ม วี ของพวกเราก็ออกแล้วครับ ตอนสองทุ่มวันนี้เอ่อทุกคนสามารถดูได้ทางช่อง YouTube ASIDE Official นะครับผมครับ
แล้วแล้วก็ติดตามข่าวสารพวกเราได้ที่โซเชียลมีเดีย ASIDE Official ทุกๆ แพลตฟอร์มเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ก็เอ่อยังไงผมก็ยังรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะทุกคนจะบอกว่าไม่ใช่ความผิดพวกเราแต่พวกผมก็อยากขอโทษอีกรอบจริงๆครับว่าทุกคนมารออย่างนี้แล้วแบบเนาะแทนที่เราจะมีโอกาสได้โชว์ไลฟ์โชว์สด
อยากเต้นแล้วเนี่ย
เอออยากเต้นมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรก็
ตอนนี้เวทีพร้อมแล้ว
เอ้า
ฮะจริงเหรอ
ไม่เป็นไรเอาให้จบให้จบให้จบ
โอเค
ไม่เป็นไรค่ะ ฝากได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนเลยค่ะ
ที่ stage อะค่ะ
ทุกคนครับ ตอนนี้เวทีพร้อมแล้วครับ ฝนจะตก แต่เราก็จะยังเต้นอยู่ครับผม ไปเจอกันที่เวทีตอนนี้ได้เลยครับผม ไป
เจอกันครับ
มารวมพลังเชิญครับ
บ๊ายบาย
รวมพลัง
รวมพลังครับ
คือจริงๆพวกเราอะครับ ทุกครั้งเวลาก่อนเริ่มแบบว่าแสดงหรือว่าเริ่มซ้อมเรามีแบบวิธีการรวมพลังนะครับ อยากอยากดูไหมครับ
อ่า
อ่าโอเคครับอ่าโอเค
เราเราไปตรงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ตรงอ่ะถ้า
กลัวกลัวจะดังเข้าไหม
ไม่เป็นไรได้เลย
อ่าไม่เป็นไรอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้อ่ะโอเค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 
โอเคครับ
Three, two, one เจอกันนะครับเจอกัน